สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ธนกรชี้สภาเลือกนายกตามระบอบรัฐสภาไม่ใช่เลือกประธานาธิบดี วอนพิธาก้าวไกลหยุดบิดเบือนปลุกด้อมส้ม ธนกรชี้สภาเดินหน้าเลือกนายกตามรัฐธรรมนูญในระบบรัฐสภาไม่ใช่ระบบเลือกประธานาธิบดีอย่างที่มีคนพูด ขอพิธาและแกนนำพรรคก้าวไกลสร้างความเข้าใจด้อมส้มใหม่ติงอย่าเดินเกมสองขาบิดเบือนข้อมูลปลุกระดมม็อบลงถนนวันแตกแยกวุ่นวายอีก นายธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์ทางการเมืองขณะนี้ว่า วันนี้ทุกอย่างเดินไปตามกลไกของรัฐธรรมนูญในการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีเมื่อครั้งแรกไม่ได้ก็เป็นครั้งที่2และเมื่อมาถึงครั้งที่3ก็ต้องเปิดโอกาสให้พรรคอันดับ2จัดตั้งไปตามกลไกหากอันดับ2ไม่ได้ก็ต้องมาที่อันดับ3เป็นธรรมเนียมทางการเมืองที่ให้เกียรติผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดอยู่แล้ว แต่กระบวนการต่างๆเข้าใจว่าประธานสภาคงเร่งดำเนินการอยู่เพราะวันนี้ประชาชนทั้งประเทศรวมถึงภาคเอกชนภาคธุรกิจต่างๆก็รอรัฐบาลใหม่อยู่ดังนั้นจึงต้องเร่งให้ได้รัฐบาลใหม่โดยเร็ว เมื่อถามว่าหากก้าวไกลยังดึงเกมไม่ยอมประกาศให้เพื่อไทยเสนอชื่อนายกเพื่อจัดตั้งรัฐบาลเสียทีจะทำให้เสียเวลาประชาชนทั้งประเทศหรือไม่ นายธนกรกล่าวว่าส่วนตัวคิดว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็จะเป็นการเสียเวลาประชาชนมากเกินไปเพราะวันนี้การเดินเกมกระบวนการต่างๆทางการเมืองเข้าใจว่าเป็นสิทธิ์ของทุกพรรคที่จะดำเนินการได้แต่วันนี้พรรคก้าวไกลก็เห็นอยู่แล้วว่าสมาชิกรัฐสภาครั้งที่1และ2ก็ไม่สนับสนุนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ให้เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะพรรคก้าวไกลมีนโยบายชัดเจนเรื่องการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และยังเดินหน้าต่อไม่ยอมลดเพดานซึ่งสมาชิกรัฐสภาส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้ เราไม่ควรที่จะนำเสียงพี่น้องประชาชนที่บอกว่า14ล้านเสียงที่ต้องการให้นายพิธาเป็นนายกและมองคนที่ไม่เห็นด้วยไปทำนายความฝันของคนไทยทั้งประเทศ การพูดแบบนั้นถือว่าไม่ถูกต้องเพราะรู้อยู่แล้วว่าคนไทยมี 60-70 ล้านคน วันนี้การเลือกตั้งของไทยเราไม่ใช่ระบบประธานาธิบดีเป็นระบบรัฐสภากลไกการเลือกนายกก็ต้องมาจากสสและสวที่เป็นคนเลือกตามรัฐธรรมนูญหากโหวตไม่ผ่านก็ต้องถือว่าจบไปแต่แกนนำพรรคก้าวไกลเห็นหลายคนก็ชอบอ้างประชาชนซึ่งของพรรครวมไทยสร้างชาติเกือบ5ล้านเสียงที่เป็นเสียงประชาชนเราก็ให้ความสำคัญแต่ต้องเข้าใจระบบการเลือกตั้งว่าไม่ใช่ระบบเลือกประธานาธิบดีเป็นคนละเรื่อง ทั้งนี้นายธนกรระบุว่าการไปอ้างไปบิดเบือนแบบนี้ทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิดได้ซึ่งต้องยอมรับกลไกของระบบเลือกตั้งรัฐสภาจริงๆแล้วตนก็ให้กำลังใจนายพิธาทุกครั้งและวันนี้ก็ยังให้กำลังใจอยู่แต่ในทางการเมืองก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปวันนี้ไม่ได้เป็นนายกวันหน้าก็อาจจะได้เป็นก็ได้ใครจะไปรู้แต่เราต้องยอมรับกติกาบ้านเมืองยอมรับกฎหมายตามรัฐธรรมนูญก่อน เมื่อถามว่า มีประชาชนออกมาแสดงความเห็นทางโซเชียลจำนวนมากโดยคิดว่าเราออกไปเลือกตั้งทำไมถึงไม่ได้นายพิธาเป็นนายกทั้งที่คะแนนมากที่สุด นายธนกรกล่าวว่านี่เป็นการกระทำที่ไม่สมควรทำแบบนี้เป็นการปลุกระดมที่ให้ข้อมูลที่ผิดบิดเบือนไม่เป็นธรรมสำหรับคนไทยทั้งประเทศ วันนี้การชุมนุมเคลื่อนไหวต่างๆสามารถทำได้ตามรัฐธรรมนูญเป็นสิทธิเสรีภาพแต่ต้องมาพร้อมหน้าที่ความรับผิดชอบด้วยการชุมนุมภายใต้กฎหมายบ้านเมืองก็สามารถทำได้แต่ถ้าปลุกระดมสร้างมวลชนกดดันปลุกปั่นยั่วยุทำให้เกิดมีปัญหาขึ้นมาก็ต้องรับผิดชอบตนถึงบอกว่าบ้านเมืองเราเดินหน้ามาไกลแล้วจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้สร้างให้กับประเทศไทยมา 8-9 ปีเดินมาไกลพัฒนามาทุกด้านแล้วแต่วันนี้มีการเดินเกมสองขาในสภาก็เดินไปอีกขาหนึ่งก็เดินเกมปลุกม็อบปลุกมวลชนลงถนนใช้ข้อมูลบิดเบือนปลุกปั่นยั่วยุแบบนี้ซึ่งไม่เคยเห็นแกนนำพรรคก้าวไกลรวมถึงนายพิธาได้ออกมาห้ามปรามว่าไม่ให้ผู้สนับสนุนหรือด้อมส้มหยุดการกระทำเลยซึ่งแทนที่จะไปขอเสียงสวแต่ปล่อยให้ด้อมส้มไปถล่มคุกคามบูลลี่สวทั้งครอบครัวญาติพี่น้องรวมไปถึงธุรกิจของสวด้วยแบบนี้ถ้าตนเป็นนายพิธาจะพูดคุยสร้างความเข้าใจกับด้อมส้มให้มากกว่านี้เพราะจะเป็นนายกของคนไทยทุกคนไม่ใช่เป็นนายกเฉพาะด้อมส้มขอพูดแบบตรงไปตรงมาเพราะไม่อยากให้มีบรรยากาศแบบนี้เกิดขึ้น นายธนกรกล่าวอีกว่าการเลือกนายกและครม.ใหม่ก็เลือกไปตามกลไกประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญใครจะเป็นรัฐบาลก็เป็นไปส่วนตัวก็ออกมาตั้งแต่ต้นว่าพร้อมเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นฝ่ายไหนก็พร้อมหมดไม่ว่าอยู่ตรงไหนถ้าทำหน้าที่ให้กับพี่น้องคนไทยได้ก็ไม่จำเป็นต้องมาตีโพยตีพายออกมาปลุกระดมมวลชนเพราะจะทำให้บ้านเมืองย้อนไปสู่ความขัดแย้งอีก สื่อถามว่าในลำดับต่อไปหากเกิดการพลิกขั้วจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้มีคนของทางเพื่อไทยส่งสัญญาณทาบทามหรือจีบแล้วหรือไม่ นายธนกรระบุว่าตามที่เลขาธิการพรรคออกมาพูดแล้วว่าตอนนี้ยังไม่มีการทาบทามหรือพูดคุยอะไรทั้งนั้นซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถพูดคุยกับทุกคนได้อยู่แล้วแต่ต้องหารือภายในพรรคก่อนเพราะเราไม่ได้อยากเป็นโน่นเป็นนี่ซึ่งก็ต้องดูเหตุผลหลายด้านการทำงานการเมืองเราเคารพมติพรรคและยังไม่ไปถึงตรงนั้นยังมีเวลาอยู่ยังไม่ได้มีการติดต่ออะไรและไม่ได้ไปแสวงหาที่จะพูดคุยซึ่งเราก็อยู่ของเราแบบนี้ทำหน้าที่ที่รับมอบหมายให้ดีที่สุด นายธนกรยังกล่าวด้วยว่า นายกรัฐมนตรีเป็นห่วงประเทศไทยในวันนี้ ห่วงในเรื่องของม็อบและมวลชน เพราะไม่อยากให้คนไทยแตกความสามัคคีกันอีก เพราะกว่าจะทำมาตลอด 8-9 ปี มีอะไรอีกหลายอย่างที่จะต้องทำให้ประชาชน ไม่อยากให้คนไทยกลับมาทะเลาะขัดแย้งกลับไปสู่จุดเดิมอีก อยากให้อยู่กันอย่างสงบสุข ยึดมั่นในชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สถาบันที่เรารัก พลเอกประยุทธ์ย้ำกับตนเสมอ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ